แม่น้ำหนึ่งร่ำไห้เปิดใจชีวิตเล่าที่มาใบ้เลขตำรวจจนรวยหนุ่มกรรชัยลองของให้เขียนเลขซูมกันตาแตกวันที่ 17 มิถุนายน 64 แม่น้ำหนึ่งไอดอลใบ้หวยชื่อดังเปิดใจครั้งแรกในรายการโหนกระแสที่มีพิธีกรมากความสามารถอย่างหนุ่มกรรชัยดำเนินรายการถึงกระแสดราม่าใบ้หวยและการถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวโดยแม่น้ำหนึ่งเปิดใจว่าก่อนหน้านี้เป็นแม่ค้าออนไลน์ส่วนคำว่าแม่น้ำหนึ่งมาจากคนท้องตามภาษาอีสานก่อนหน้านี้จะฝันแม่นและฝันเห็นเลขโดยเฉพาะตอนท้องและมีคนมาขอเลขบ่อยคนจึงเรียกตนว่าแม่น้ำหนึ่งส่วนตนเป็นคนชอบซื้อลอตเตอรี่โดยก่อนหน้านี้ซื้อไม่ต่ำกว่า 100 ถึง 500 ใบเป็นคนมีความฝันว่าสักวันจะรวยและถูกรางวัลที่1เจอเลขอะไรซื้อหมดมีถูกหวยบ้างแต่ก็ไม่เคยถูกรางวัลที่1จะถูกแค่รางวัลเลขท้ายและเลขหน้าส่วนที่มาเป็นคนดังเพราะจุดธูปและมีเลขออกมาโดยธูปจะนำมาจำนวนมากและเลือกหยิบออกมาซึ่งที่มีคนถูกก็น่าจะเป็นเรื่องบังเอิญและมีคนถูกหวยเท่านั้นซึ่งความจริงก็ไม่รู้ว่าจะออกเลขอะไรส่วนธูปสั่งมาจากโรงงานมีพระอาจารย์ทำพิธีให้วันก่อนไปเหมาหวยมาและถูกเลขท้าย2ตัวโดยตนไม่ได้ซื้อแต่ให้แฟนซื้อให้ตามความเชื่อก่อนหน้านี้มีถูกติดกันหลายงวดประมาณไม่เกิน10งวดซึ่งส่วนตัวมีความเชื่อเรื่องพญานาคด้วยโดยวันหนึ่งได้บูชาจี้พญานาคและมาลองขอขณะไลฟ์สดว่าจะสร้างรูปปั้นให้กับปู่ก่อนถูกหวยจริงๆตอนนั้นจุดได้703และหวยออกแบบนั้นจริงซึ่งตัวเองไม่เคยซื้อหวยแต่จะบอกเลขคนอื่นด้วยการพูดหน้าไลฟ์สดยืนยันว่าไม่เคยมีเจ้ามือหวยสั่งคนมาตามและยืนยันว่าไม่เคยซื้อหวยเองแต่จะบอกคนอื่นเท่านั้นในเพจแม่น้ำหนึ่ง88โดย88เป็นเลขมงคลส่วนตัวแม่น้ำหนึ่งกล่าวว่าส่วนกรณีตำรวจเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหายอมรับกระทำความผิดจริงในการปักลิงก์ชวนเล่นการพนันออนไลน์ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เข้าค้นที่บ้านในโคราชก็ไม่ได้มีของผิดกฎหมายอะไรโดยตำรวจชุดจับกุมก็ถูกหวยส่วนหนึ่งมาจากเลขทะเบียนและมีการถามกันเล่นๆเมื่อมีตำรวจมาถามตอนจับกุมว่าเลขอะไรดีตนจึงบอกไปเล่นๆว่าจับก็เลข7และตัวเองชื่อ1เลยบอกไปว่า17หรือ71กระทั่งมีเจ้าหน้าที่ถูกหวยซึ่งเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเจ้าหน้าที่สามารถซื้อหวยได้ไม่เกี่ยวกับการจับกุมส่วนตัวไม่ถือว่าตนเป็นผู้วิเศษเป็นเพียงแม่ค้าธรรมดาสวดมนต์ยังเพี้ยนเลยตอนนี้ศีลก็ไม่ได้ถือด้วยโดยก่อนหน้านี้เคยมีกลุ่มคนมาทำท่าทีเข้าทรงที่รูปปั้นปู่พญานาคจึงเดินทางไปเอาเรื่องเพราะเป็นสถานที่ส่วนบุคคล ก่อนทรงเจ้าจะออกทันทีอ้างไม่รู้ตัวจึงอธิบายไปว่าเป็นสถานที่ส่วนบุคคล และยืนยันว่าจะจุดธูปต่อไป เพราะคงจะไม่ให้ใครทุกคนมารักเราหมดไม่ได้ เหมือนที่หนูโดนคนต่อว่าในตอนนี้ไม่อยากให้ใครมารัก แต่ก็อยากให้เข้าใจ ตอนนี้หนูโดนด่าไปถึงครอบครัวและลูก แม่น้ำหนึ่งเปิดใจทั้งน้ำตา โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงท้ายรายการโหนกระแส พิธีกรดังหนุ่มกรรชัยได้ขอให้แม่น้ำหนึ่งเขียนเลขเด็ดใส่ในกระดาษให้ โดยแม่น้ำหนึ่งได้เขียนให้ก่อนที่หนุ่มกรรชัยจะขอเก็บเลขเด็ดนี้ไว้ก่อน และจะเปิดเผยในภายหลัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ